เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรณทุกท่านพบกัน 2 ทุ่มโดยประมาณก็จะเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังจะได้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะเพื่อให้เกิดความเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมีความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงมีความเข้าใจในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราอย่างที่ถูกต้องแม้ว่า บางทีอาจจะถูกกิเลสที่อยู่ในใจจะถูกเศษกรรมที่เคยทำมาข้ามภพข้ามชาติมาบีบมาบังคับอะไรบ้างก็เถอะแต่ถ้าเกิดว่า เรามีความเข้าใจอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็จะ ปลอดภัยในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะดังนั้นก็ ขอบคุณที่นั่งฟังกันอยู่ทุกๆวันตรงนี้เนาะแล้วก็จะพยายามหาเรื่องต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังจะได้เข้าใจ ธรรมชาติของพระพุทธศาสนาธรรมชาติของ พุทธศาสนิกชนแล้วก็จะได้เข้าใจแนวทางที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยนะซึ่งเราเองจำเป็นจะต้องมา ทำความเข้าใจในบางเรื่องจะได้เดินไปในทางที่ถูกใน สิ่งที่พวกเราทำกันอยู่รวมถึง ในฐานะของผู้ที่ว่าทำหน้าที่กัลยาณมิตรใน ต้องบอกว่าทั้งโลกออนไลน์และโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของวัด พระธรรมกายด้วยเช่นเดียวกันเผื่อว่าใครสอบถาม ก็จะได้ตอบเข้าไปอย่างที่ว่าควรจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นการตอบคำถามที่คิดว่าน่าจะกลางมากที่สุดแล้วในมุมมองที่หลวงพี่เคยใช้เคยคุยกับญาติโยมไปแล้วเขาก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งขึ้นมา อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันนะตั้งชื่อหัวข้อว่า พรุ่งนี้กฐินธรรมชัยก็คือแจ้งข่าวให้ทราบเนาะว่าเผื่อใครยังไม่ทราบ พรุ่งนี้วันทอดกฐินธรรมชัยเพื่อจะสถาปนาอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยกันดังนั้นก็ขอเชิญล่วงหน้าเมื่อกี้ ท่านเจ้าวาดท่านก็เชิญไว้เรียบร้อยเนาะ พระครูสังฆรักษ์ รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกท่านก็ได้เชิญพวกเราแล้วเจ้าวาดเชิญแล้วนะดังนั้นใครอยู่แถวๆนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ขอเชิญชวนแล้วกันมาร่วม บุญกันแล้วก็ หลายๆปีที่ผ่านมาต้องใช้คำว่าหลายๆปีก่อนช่วงหลังๆมาไม่มีแล้วล่ะแต่ก็บอกไปเพื่อให้พวกเราเองจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเกี่ยวกับ เรื่องของกฐินของวัดพระธรรมกายอีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่า มีคนพยายามจะแซวจริงไม่แซวหรอกตั้งค่าที่ ตั้งความมีความตั้งใจที่จะด้อยค่าวัดพระธรรมกายนะก็บอกว่าทำไม กฐินวัดพระธรรมกายถึงไม่แบบ แสดงตัวเลขให้ เรียบร้อยอะไรแบบนี้นับเงินกันเสร็จแล้วก็แจ้งให้ทราบด้วยได้เงินอะไรเท่าไหร่ โอ้ก็ คนก็คอมเมนต์กันเยอะนะบางทีพูดในรายการข่าวหรือ เป็นสกู๊ปอยู่ใน เว็บไซต์อะไรแบบเนี้ย เขาก็บอกทำไมถึงไม่แจ้งวัดอื่นเนี่ยเขาแจ้งนะได้ยอดเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้ วัดพระธรรมกายทำไมถึงไม่แจ้ง ก็ต้องบอกว่า อันนี้ไม่ได้ควรนะถ้าพูดกันตรงๆคือพอเสร็จพิธีอปโลกกฐินที่ ตอนบ่ายพิธีตอนบ่ายเสร็จประมาณสัก 4 โมงกว่า พอเสร็จพิธีเสร็จปุ๊บแล้วก็นับปัจจัยกันเลยเนี่ยนะคาดว่า ญาติโยมคงจะได้กลับบ้านกันประมาณสักตี 2อะไรประมาณนี้นับเงินที่เข้ามาอันนี้ ก็ต้องบอกว่าคนทุกคนที่อยู่ในสภาต้องมาช่วยกันนับด้วยนะเพราะว่าทุกคนก็เอาปัจจัยเข้ามาร่วมมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะอะไรกันยังไงแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้แล้วก็อีกหลายอย่างบางคนก็โอน ผ่านธนาคารมาบ้างโอ้โหมันขั้นตอนมันเยอะแยะมากมายแล้วยังไม่รวม มหาเศรษฐีผู้ใจบุญซึ่งอยู่กันตาม ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกด้วยเนี่ยนะโอ้โห มันยุ่งยากมากมายเพราะมีผลกับ ในเรื่อง ของที่ระลึกอะไรด้วยแบบนั้นแต่ คนที่ตั้งคำถามแบบนั้นก็แค่ อยากจะมาด้อยค่าสิ่งที่เราทำแค่นั้นแหละคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกก็ทอดกฐิน ได้ปัจจัยเข้ามาโดยเฉพาะเจ้าของเงินอย่างเช่นพวกเราเนี่ยนะ อยากจะให้รู้ไว้ว่าเราทำบุญเรารับรู้ในบุญที่เราจะทำแล้วเราก็รู้ ว่าปัจจัยที่ใช้เนี่ยเอาไปทำอะไรอย่างเช่นปีนี้ก็จะเอาไปใช้สร้างอาคารซึ่งถือว่าเป็นอาคารที่ชื่อ อาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อที่จะใช้ อบรมพระเนี่ยนะที่ว่าจะได้มาเป็นกำลังและก็อายุ ของพระพุทธศาสนานี่คือจุดประสงค์ของกฐินในครั้งนี้และพวกเราก็ร่วมบุญไปแล้วไม่ได้สงสัยอะไรหรอกเราก็ร่วมบุญกันมา แต่คนที่จะด้อยค่าก็ด้อยไปเพื่อ บอกไว้ตรงนี้ใครมาถามมาอะไรก็จะได้แจ้งให้ทราบของเราไม่ใช่มีคนแค่หลักสิบหรือหลักร้อยที่มาร่วมงาน คนมาร่วมในหลักเป็นหมื่นนะดังนั้นก็ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่ทั่ว โลกเลยจำนวนอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งก็ไม่อยากจะนับกันแบบนั้นแหละเพราะมันเยอะ รู้ไปก็เท่านั้นนะเอาสิ่งที่มีความจำเป็นแล้วกันในเรื่องของสัมมาทิฏฐินี่แหละเป็นสิ่งที่ เราเองจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้ทำความเข้าใจ กฐินเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นงบ ที่เข้ามาใช้ในวัด ซึ่งก้อนใหญ่ที่สุดของทุกวัดเลยนะที่มีการจัดกฐิน ก้อนจะใหญ่ที่สุดเลยในระหว่างปีพระป่าก็จะระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกฐินเนี่ยทุกวัดถ้าเกิดว่าพระถึงเนี่ยนะ จำนวนตั้งแต่5รูปขึ้นไปงานบุญกฐินจะเป็นงานที่วัด ได้ปัจจัยเยอะที่สุดเลยจะเอาไปใช้เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นว่ามีการก่อสร้างอะไรพิเศษซึ่งก็ว่ากันไปแต่ก้อนเงินที่จะเข้ามาโดยปกติเนี่ย ของวัดโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก ที่เป็นเถรวาทที่มีการจำพรรษากันอยู่เนี่ยเงินกฐินจะเป็นเงินที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดดังนั้นเราเองก็ ไปร่วมบุญกับหลวงพ่อท่านเถอะ ในแต่ละวัดที่อยู่ทั่วๆไปแบบนั้นนะเราเอง ได้ไปช่วยกันปีนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเอาบุญใหญ่ให้หลวงพ่อธรรมชโยกัน ตั้ง 5,000 วัด ทั่วโลกเลยเนี่ย ดังนั้นเราเองก็ได้บุญกันเยอะเลยนะแล้วก็ หลวงพ่อธรรมชโยก็ได้บุญกันเยอะเลยซึ่งเราเองเป็นผู้ที่ ทำแล้วก็น้อมถวายให้กับ ท่านเพื่อที่จะบูชาธรรมท่านนะดังนั้นให้นึกถึงบุญก้อนนี้เอาไว้ด้วยเยอะๆ ก็แล้วกัน วัดโดยทั่วๆไปเนี่ยได้เงินปัจจัยกฐินมาอันนี้พูดถึงวัดโดยส่วนใหญ่เลยแล้วกันที่ไม่ได้อยู่ใน เมืองใหญ่ๆอยู่ตาม ป่าตามเขาหรือตามพื้นที่ต่างๆที่อยู่รอบทั่วประเทศไทยเนี่ย ได้ปัจจัยมา เท่าที่ไปคุยมาเนี่ยส่วนใหญ่จะหมดกับการใช้หนี้นะมีหนี้ในการที่ว่าไป ยืมข้างวัดมาบ้างยืมในที่นี้ก็คือว่าไม่ได้แบบขอยืมตังค์หน่อยเลยไม่ใช่นะ ไปเอาถุงที่มันเป็นใส่ข้าวมาเป็นถุงที่ใส่ปูนมาเป็นกระเบื้องมาเป็นเหล็กเอ้ยเป็นอะไรที่วัดใช้นั่นแหละแต่ก็บางที ปัจจัยยังไม่เข้ามาก็บอกเดี๋ยวกฐินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาตังค์มาให้พระเขาก็จะบอกแบบนี้แต่แถวข้างวัดเขาก็โอเคนะเขาก็ให้ วัดเอาไปพอเงินกฐินเข้ามาพระก็ เอาเงินไปใช้เราเองเนี่ยต้องใช้คำว่าสิ่งที่ทำกันอยู่เนี่ยปลดภาระหนี้ ให้กับ วัดต่างๆวัดพระธรรมกายก็เหมือนกันนะบอกว่าจะสร้างอาคาร 80 ปีของหลวงพ่อธรรมชโย เงินยังไม่เข้ามาอะไรเลยนะ เราเองก็ <laughs> ขึ้นอาคารขึ้นมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายที่ช่วยกันนะทั้งทอดพระป่าทั้งอะไรก็ว่ากันไป สร้างเข้าไปก่อนเพราะกลัวเดี๋ยวจะสร้างไม่ทันตอน คุณครูไม่ใหญ่ท่านอายุ80นะเหลือเวลาประมาณสัก2ปีเราเองก็ เอาบุญกันเต็มที่ไปก่อน ก็เป็นอย่างนี้แหละดังนั้นเนี่ยเงินที่มันหมุนเวียนใช้ไปใช้มาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเราเองช่วยปลด ภาระให้กับ สัมภาระหรือสมภารเนี่ยนะที่ท่านแบกภาระไว้เยอะมากเนี่ยช่วยๆกันที่อยู่ทั่วประเทศเจ้าอาวาสทั้งหลาย ก็ต้องนึกตรงนี้ไว้ด้วยว่าคนที่ปลดภาระ ให้กับคนซึ่งแบกภาระอยู่แล้วไม่ใช่ภาระทั่วๆไปด้วยนะ เป็นภาระของพระศาสนา ที่ท่านแบกไว้นั้นบุญเท่านั้นแหละที่ทำให้เผื่อพวกเราแล้วเราไปช่วยปลดภาระท่านเราก็ได้บุญ เพิ่มขึ้นทุกๆอย่างที่แบกอยู่อาคารเอ่ย ทุนเล่าเรียนนักเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างเป็นบุญที่เราจะได้ร่วมกับ เจ้าอาวาสอย่างน้อยที่สุดก็ 5,000 วัด ทั่วโลกเนี่ยนะก็ให้นึกถึงบุญตรงนี้ไว้ด้วยพรุ่งนี้วันกฐินธรรมชัย วัดพระธรรมกายปัจจัยที่เข้ามาสร้างอนาคตของพระศาสนา สร้างอาคารอบรมเพื่อที่ว่าจะได้มีพุทธบุตร ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิรวมถึง ได้เข้าใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างดีเลย รวมถึงว่าไม่ต้องไปกังวลกับสถานที่จะกินจะอยู่จะนอนอะไร ใช้สิ่งที่พวกเราร่วมบุญตรงนี้มาดังนั้นปีนี้บุญใหญ่บูชาธรรม คุณครูไม่ใหญ่ สืบทอด อายุพระศาสนาแล้วก็ทำอะไรกันเยอะแยะเลยนะเพราะว่าสิ่งที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้เริ่มต้นจากพระภิกษุนี่แหละ ที่จะนำไปบอกต่อสอนต่อกับประชาชนโดยทั่วๆไป เราเองได้ อานิสงส์ตรงนี้มาแล้วนะจาก คุณครูไม่ใหญ่ ซึ่งก็ทำหน้าที่พระภิกษุได้ดีเหลือเกินเอาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมาสอนต่อแล้วก็ทำให้เราได้รู้และเข้าใจ หน้าที่ของตัวเราอย่างแท้จริงก็เลยตั้งใจจะทำกันต่อวันนี้ก็เลยขอเอา คำของ มีการ์ดเก่ามาจริงๆชื่อท่านตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเป็นพระ พรหมวชิระปัญญาจารย์นะแต่ก็เอาสิ่งที่ท่านเขียนไว้ตอนที่เป็นพระมหาโพธิวงศาจารย์แต่ไม่เป็นไรหรอกระดับเดียวกันเปลี่ยนชื่อแค่นั้นเอง เอามาให้พวกเราได้รับรู้กันว่า ท่านเป็นราชบัณฑิตที่เป็นพระภิกษุรูปเดียวนะ สรุป สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเอาไว้ให้พวกเราได้รับรู้กัน ท่านสรุปเอาไว้ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาฟังดูแล้วกันนะ ท่านเขียนสรุปเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอน ให้พวกเรานี่แหละ ห่างไกลความชั่ว มีสติ ระลึกรู้ไม่เผลอปล่อยจิตของตนไปในเบื้องต่ำซึ่งก็คือความไม่ประมาทนั่นแหละ จนกลายเป็นความเคยชินในวงเล็บ นิสัยเนี่ยนะคือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ห่างไกลจากความชั่ว ให้มีสติระลึกรู้ ไม่ปล่อย จิตของตนไปในเบื้องต่ำเพราะจิตใจของมนุษย์เนี่ยจะไหลไปสู่เบื้องต่ำเป็นปกตินะถ้าพระเขาก็จะใช้คำแบบนี้แหละจนกลายเป็นความเคยชินหรือนิสัย นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้แล้ว คุณครูแม่ใหญ่ก็สอนให้เราได้เข้าใจตรงนี้แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสอนให้เรารู้จักรักษาใจ แล้วก็มีคำที่มีแต่ชาววัดพระธรรมกายใช้กันนะ ขอให้อยู่ในบุญ คือนึกถึงแต่คุณงามความดีแล้วก็ใจแช่อิ่มอยู่ในบุญตลอดทั้งวันอยู่ในบุญไว้นะ นึกถึงความดีไว้นะรวมใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บุญเกิดขึ้นนั่นคืออยู่ในบุญแล้วล่ะแล้วก็ทำสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับบุญกุศลทั้งหลายนี่ก็คือสิ่งที่เราเองได้เรียนรู้จากคุณครูแม่ใหญ่ เลยกลายมาเป็นบุคคล ที่ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่ง ทำด้วยข้อปฏิบัติ ทำด้วยวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ทำด้วยใจนะนี่คือสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่เป็นปกติ เป็นธรรมดาอย่างสม่ำเสมอดังนั้นพรุ่งนี้วันกฐินธรรมชัยก็ขอเชิญอีกรอบเนาะเผื่อใคร เมื่อกี้มาไม่ทันก็ เจ้าวาดท่านชวนแล้วนะเมื่อกี้เจ้าวาดวัดพระธรรมกายท่านชวนแล้วก็ อย่าลืมพรุ่งนี้มาร่วมบุญกันถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าอยู่ไกลไม่เป็นไรเราร่วมพิธีผ่าน GBN ผ่าน YouTube ผ่าน Zoom ได้ตาม ปกติของเรานี่แหละดังนั้นจะถึงวันกฐินพรุ่งนี้ก็ให้ความรู้ ในเรื่องเกี่ยวกับ กฐินนิดหนึ่งแล้วกันว่าคำแปลเป็นอะไรกันยังไงแล้วก็มีกรรมวิธีแบบไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองมาฟังดูนะ กฐินทานเนี่ย คือการถวายผ้า พวกนี้จะมีการถวายผ้า ให้แก่พระภิกษุ ผู้ผ่านการอยู่จำพรรษาณอารามใดอารามหนึ่งตลอด3 เดือนในฤดูฝน นับว่าเป็นกาลทาน ย่อมก่อให้เกิด อานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวายนะต้องเฉพาะวัดที่มีพระ อยู่เกิน5 รูปอยู่ตลอด3 เดือนในช่วงฤดูฝนแล้วก็เป็นจังหวะล็อกไว้ด้วยว่าตั้งแต่ออกพรรษาไปจนถึง 15 ค่ำ เดือน 12 หรือวันเพ็ญเดือน 12วันลอยกระทงนั่นแหละมีช่วงเท่านี้เป็นกาลทานทั้งการที่ว่าบีบบังคับด้วยช่วงเวลาอย่างนี้แล้วก็ ในวัดนั้นก็ต้องมีพระที่อยู่ครบถ้วน3 เดือนเนี่ยนะตลอดไตรมาสนี่แหละ ใครไปทอดถวายก็จะเกิดอานิสงส์เยอะแยะมากมายเลยมาพูดถึงกาลทานกันหน่อยละกัน กาลทานเนี่ยอ่านว่ากาลทาน เดี๋ยวเผื่อไม่รู้กาลทานอ่านว่ากาลทานนะแปลว่าทานที่ ถวายตามกาล ทานที่ทรงอนุญาตให้รับได้ตามกาล คำว่ากาลทานหมายถึงทาน หรือสิ่งของที่มีกำหนดระยะเวลาถวายภิกษุสงฆ์ ซึ่งเป็นระยะเวลา ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุรับทานเช่นนั้นได้คือเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้แหละในตอนนี้เท่านั้น หากถวายก่อน หรือหลังระยะกาลนั้นไม่ถือว่าเป็นกาลทานอันนี้ก็มาจากหลวงพ่อพระพรหมวชิระปัญญาจารย์เช่นเดียวกันนะ ซึ่ง กาลทานเนี่ยก็จะเกี่ยวเนื่องกับการเข้าพรรษาของพระเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยที่พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้ว่าเป็นกาลทานคือ 1. ผ้าอาบน้ำฝน ทรงกำหนดให้พระสงฆ์รับได้ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน7ถึงวันเพ็ญเดือน8รวม1เดือนเนี่ยนะก่อนนี่แหละ ที่จะเข้าพรรษา ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ ญาติโยมก็ไปถวายพระอาบน้ำฝนกันซึ่งเริ่มโดยนางวิสาขานะเป็นผู้ ทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฐมเหตุก็คงรับทราบกันไปแล้ววันนี้ขอมาพูดถึงกฐินแล้วกัน แล้วก็ผ้ากฐิน ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์รับได้ตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันเพ็ญเดือน12รวม1เดือนนี้เป็น กาลทานอันแรกเนี่ยนางวิสาขาเป็นคนขอถวายพระอาบน้ำฝนเนี่ยนะ แต่กฐินเนี่ยที่ว่าเป็นบุญพิเศษคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงกำหนดอันนี้เราต้องรู้ไว้นะ เรื่องนี้แหละเป็นเรื่องเดียวเลยคือที่พระพุทธองค์ทรงกำหนดไว้คือกฐิน ดังนั้นเนี่ยบุญใหญ่เพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านกำหนดอย่างเดียวด้วยนะคือกฐินตรงนี้แหละดังนั้นก็พรุ่งนี้เนาะ ขอเชิญมาเอาบุญกันที่วัดพระธรรมกายความพิเศษของกฐินมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ลองมา ศึกษากันดูแล้วกันจะได้รับรู้กันพรุ่งนี้ไหนๆก็จะมาทอดกันแล้ว ความพิเศษของกฐินทานเนี่ยคือ 1 จำกัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้นให้ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ เป็นสังฆทานถวายแก่กลางหมู่สงฆ์ 2. จำกัดเวลา คือต้องถวายภายในระยะเวลา1เดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป 3. จำกัดงาน คือพระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัดเย็บย้อมและครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐิน 4. จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวายต้องถูกต้องตามลักษณะที่สงฆ์กำหนดไว้นะมันมีรายละเอียดอยู่เยอะอยู่พอสมควร 5. จำกัดผู้รับ คือพระภิกษุผู้รับกฐินต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้นโดยไม่ขาดพรรษา และในวัดมีจำนวนพระจำพรรษาไม่น้อยกว่า5รูปนะ ถวายแก่สงฆ์นี่บุญใหญ่เลยต้องบอกไว้แบบนั้น 6. จำกัดคราวคือแต่ละวัดรับกฐินได้เพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น แล้วก็ข้อที่7เป็นพระบรมพุทธานุญาต พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเองไม่มีผู้ใดมาทูลขอเห็นไหมนี่คือความพิเศษของกฐินดังนั้นก็รับทราบกันแบบนี้แล้วพรุ่งนี้เนาะอย่าขาดกันเลยแล้วกันแม้ว่ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ต้องร่วมพิธีให้ได้ไม่ใช่เฉพาะการทอดกฐินในช่วงบ่ายหรอกแต่ไล่ไปตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยนะจะได้มาตักบาตรแล้วก็มีการถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันเผื่อเราจะสามารถจะส่งปัจจัยมารวมถึงได้ร่วมอนุโมทนากับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีกันด้วย 2ก็ต่อจากนั้นก็สำคัญมากนะเมื่อกี้ท่านเจ้าอาวาสก็บอกไปแล้วการบูชาข้าวพระเราไม่เคยขาดกันเลยเนาะใครที่บูชาข้าวพระกันเป็นประจำพิมพ์9มาให้ทราบกันหน่อยแล้วกันนะบูชาข้าวพระเป็นประจำเลยเนี่ยพิมพ์9มาให้รู้หน่อย บุญใหญ่คุณยายท่านบอกไว้ว่าอย่าขาดโอ้พิมพ์กันมาเยอะเลยตรงนี้แหละเห็นไหมเอ่ยเราใช้ชีวิตของเรานี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในบุญตลอดดังนั้นชีวิตของเราปลอดภัยมากนะทั้งในชาตินี้ในการเดินทางไปในสังสารวัฏรวมถึงในการสร้างบารมีของพวกเราด้วยนี่คือสิ่งที่พวกเราเองได้สั่งสมกันเป็นปกติเป็นประจำเพราะว่าจะหาคนที่มาทุ่มเทแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบตรงนี้ไม่ง่ายนะขอบอกเอาไว้ก่อนเราเองได้เรียนรู้ตรงนี้ได้เข้าใจกรอบตรงนี้ชัดแล้ววันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังจะได้มีความรู้ความเข้าใจมากกว่าผู้อื่นเขานิดหนึ่งเนื่องจากว่าบางทีบางครั้งคนทั่วๆไปก็ไปร่วมกันแบบนั้นแหละไปถวายกันก็แบบนั้นแหละไปเฮฮากันซะมากกว่าไปเจอเพื่อนเจอฝูงได้ไปฟ้อนไปรำกันก็สนุกสนานกันดีก็ถือว่าก็อย่างน้อยก็ไปวัดแล้วก็ไปร่วมพิธีกฐินก็ได้บุญกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ในตัวของบุญแต่พวกเราเอง พรุ่งนี้กฐินธรรมชัยเนี่ยโดยปกติ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เล่าให้พวกเราได้รู้ ธรรมชาติเช่นเดียวกันว่า โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยวันทอดกฐิน ของวัดพระธรรมกาย ซึ่งตอนนี้ก็ใช้คำว่ากฐินธรรมชัย เพื่อถวายบุญแก่หลวงพ่อธรรมชโยท่านเพื่อบูชาธรรมท่านเนี่ยนะ วัดพระธรรมกายจะเลือกวันอาทิตย์ต้นเดือน หลังจากออกพรรษาเป็นหลัก อาทิตย์ต้นเดือนต่อจากหลังออกพรรษาจะเป็นที่กำหนดไว้เป็นคร่าวๆประมาณนี้แหละ ยกเว้นว่ามีอะไรพิเศษก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนอะไรไปตามนั้น คือบางครั้งเนี่ยเหมือนปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ วันทอดกฐินถ้าใช้อาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยเหมือนว่าจะออกจากช่วง1เดือนไปแล้วมันไม่ทันนะต้องภายในเวลา1เดือน เลยจำเป็นจะต้องมาทอดกันในระหว่างกลางๆถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วเป็นแบบนี้ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาทิตย์ต้นเดือน เดือนถัดไปหลังจากที่ออกพรรษาสมมติ ออกพรรษาเดือนตุลา วันทอดกฐินของวัดพระธรรมกายก็จะเป็นอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกาแบบนี้พอเข้าใจเนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละเราจะได้รู้ ธรรมชาติของวัดพระธรรมกาย ไปด้วยไหนๆก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายแล้วนะแล้วก็ปัจจัยก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรถ้าบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายใช้เพื่อ ทำกิจพระศาสนาก็เป็นเรื่องทั่วๆไปนั่นแหละแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ รับรองได้เลยว่าสิ่งที่ใช้มาก็เพื่อ งานของพระศาสนาทั้งสิ้นปัจจัยที่เข้ามามีคณะกรรมการดูแลเป็นอย่างดีนะถ้าเกิดว่า ระบบของวัดพระธรรมกายไม่ดีนี่ถูกเล่นงานล้มไปนานแล้วนะตอนนี้เรายังยืนหยัดได้แบบนี้เพราะ เรามีญาติโยมเรามีพระภิกษุที่ช่วยทำงานสอดประสานกันเองแล้วก็ มีความชัดเจนในแต่ละเรื่องอยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานซึ่งต้องถือว่า กลไกตรงนี้วางรากฐานไว้โดยคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์ ยาวไกลอันเกิดจากใจที่ใสสะอาดสว่างมีญาณทัศนะซึ่งเกิดจากการฝึกฝนอบรมตนเองของท่านเนี่ยนะดังนั้นเราเองก็ ทำตามคำสอนของคุณยาย คุณยายบอกอาทิตย์ต้นเดือนอย่าขาดพรุ่งนี้ก็อย่าขาด แล้วก็ตอนบ่ายก็มีการพิธีอปโลกกฐินก็จะได้ทราบกันแล้วว่าภิกษุที่พูดเมื่อกี้ว่า3 เดือนที่อยู่จำพรรษาไม่ขาดเลย ในรู้วัดพระธรรมกายแห่งนี้ สงฆ์ จะเสนอชื่อใครก็ลุ้นกันทุกปีนะว่าใครจะเป็นผู้ที่ รับกฐินของวัดพระธรรมกายพรุ่งนี้ก็ไปรอฟังกันแล้วกันนะเนาะในพิธีอปโลกกฐินตอนช่วงบ่ายก็ เป็นกิจกรรมเล็กๆอย่างหนึ่งได้ลุ้นกันเบาๆนะแต่ว่าเป็นการลุ้นที่ แจ่มใสเบิกบานสนุกสนานบุญบันเทิงพรุ่งนี้ก็อย่าลืม เอาบุญกันแต่เช้า ตอนบ่ายที่จะได้มาบุญกันส่วนช่วงเย็นพระก็จะไปกรานกฐิน ที่โบสถ์อันนี้ก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะก็ไปทำพิธีทางสงฆ์กันก็จะมีการ ถอนอธิษฐานผ้าเก่าแล้วก็ อธิษฐานผ้ากฐินที่เพิ่งรับมานั่นแหละเป็นผ้าใหม่แล้วก็ ห่มกันเลยใช้กันเลยแล้วก็ให้พระภิกษุที่ อยู่จำพรรษาด้วยกันตลอดไตรมาสหรือ3เดือนนี้ได้ร่วม อนุโมทนากันแล้วก็จะได้มีอานิสงส์หลายๆอย่างใน ตามรูปแบบที่พระควรจะได้ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ พิเศษนะก็อย่างเช่นว่าไปไหนก็ไม่ต้องไปบอกกล่าวบอกลาอะไรแบบนี้แล้วก็ซึ่งก็หลายๆอย่างถ้าเป็น เรื่องของ กรอบในการใช้ชีวิตเป็นพระถือว่าพิเศษแล้วดังนั้นก็อานิสงส์กฐินที่พระจะได้กันก็ หลังจากที่เข้าไปร่วมพิธีกรานกฐินที่โบสถ์ในช่วงเย็น อันนี้ก็เป็นความรู้ที่เอามาฝากให้พวกเราได้รู้ในเรื่องเกี่ยวกับกฐินก่อนที่จะถึงวันกฐินธรรมชัยพรุ่งนี้ให้กับมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกๆท่านได้เรียนรู้กันเอาไว้เนาะวันละหน่อยวันละหน่อยความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่าง ตั้งใจรับพรกันนะ ด้วยบุญกุศล ที่พวกเราได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ตามเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปูพื้นเอาไว้ ผ่านการศึกษาทั้งด้านปริยัติ โดยนำมาปฏิบัติจนเกิดผลที่ชื่อว่าปฏิเวท ให้พวกเราได้มีความรู้ความเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ด้วยใจด้วยประสบการณ์ตรง อย่างแท้จริงมาด้วยดีตลอดที่ผ่านมานี้ ก็ขอให้ท่านผู้ใจบุญทุกท่านมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม หยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรสำเร็จทุกสิ่ง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ใช้ชีวิตอยู่ในการสร้างบารมีได้อย่างสะดวกง่ายดาย ได้นานเท่าที่ใจของเราต้องการ ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอทุกๆบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าทอดกฐินหรือบุญอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้มีสายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอามาใช้สร้างบารมี ได้โดยง่ายไปทุกภพทุกชาติ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อมหาปูชนียาจารย์ต่อครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ก็ขอให้พวกเราทุกคน มีความรู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลก และก็ทางธรรม เมื่อไหร่ที่ตั้งใจจะนั่งสมาธิเจริญภาวนา ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมรีบพักกันเนาะแต่ก่อนที่จะพัก ทบทวนบุญของเราให้ดีน้อมถวายบุญนั้นแก่มหาปูชนียาจารย์ น้อมถวายแก่หลวงพ่อธรรมชโย รวมถึงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคืนนี้ขอให้หลับอยู่ในอู่ทะเลบุญ พรุ่งนี้ตื่นมาตอนเช้าขอให้สดชื่นมาเอาบุญกันตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าไปจนถึงตอนเย็นเลยนะ ให้มีความสุขกันมากๆเนาะซีกโลกไหนจะเป็นกลางวันอยู่ก็ขอให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วกัน แล้วก็พบกันอีกทีวันจันทร์หลังกฐินสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร